ตาม จี พี เอส ตามเส้นทางที่ผมพาเดินมานะครับท่านผู้ชมก็ เข้ามาตรงนี้นะครับ ร้านของคุณโตออดิโอนะครับ by ชัยออดิโอนะครับขายเครื่องเสียงเครื่องดนตรีลำโพงมือสองที่เขาเลิกกิจการนะครับท่านผู้ชมต้องบอกย้ำว่า เป็นเครื่องเสียงที่ประมูลมาจาก ร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนนะ อ่าก็มาดูมาเลือกซื้อได้ราคาไม่แพงนะครับ ติดตามทาง ติดต่อเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า แปด สอง สี่ เก้า ห้านะครับคุณโตนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็น ลำโพงที่เพิ่งมาลงเมื่อเช้านะครับนี่ เดี๋ยววันนี้คุยกับเจ้าของนิดนึงนะครับ ตู้ลำโพงนะครับไฟเวที นี่ บางทีนะคืออาจจะไม่ได้บอกราคานะครับราคาตรงนั้นตรงนี้มันเยอะเกินนะครับท่านผู้ชมก็มาต่อรองกันได้นะครับ เดี๋ยวถามคุณโตหน่อยคุณโตมานี่หน่อยดิ <laughs> สวัสดีครับคุณโตครับวันนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะเอาจับแป๊บหนึ่ง
ครับป่ะ
ของเพิ่งจะมาลงนะยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยใช่ไหม
ครับ ยังเลยครับป๋าเพิ่งมาลงเนี่ย เหนื่อย
เนี่ยเห็นด้านหน้าคือมีทุกอย่างจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับตัวเนี้ย
มีเครื่องดนตรีด้วยนะครับสองชุดนะครับนี่
กอง กอง
ถ้าสนนราคายังไงตั้งราคายัง
ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยป๋าของเพิ่งมาเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามได้ครับ
ยังเพิ่งของเพิ่งมาลงมามาเดินดูข้างหน้า มาเดินดูด้านหน้าว่า
ถ้าใครสนใจชิ้นไหน
อ่าด้านหน้าเรามีอะไรบ้างไฟ
ครับ ก็ไฟเนี่ยไฟ
อันนี้ไฟเวทีไฟบีมนะครับ
ใช่ครับ
ไฟบีมถ้าถ้าถ้าคิดเป็นตัวประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ตัวหนึ่งสามพันห้า
สามพันห้านะครับเป็นตัวนะครับอันนี้ก็คือบอกราคาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เขาเรียกไฟด้านหน้าเวทีป่ะ
ไฟมันเป็นไฟคล้ายๆข้างหน้าเวที
เนี่ยปลั๊กไฟต่างๆนะครับ อันนี้ลำโพงเห็นเห็นเฮียบอกว่าเป็น sub bass นะ
sub bass
sub bass ที่อยู่ใต้เวทีนะครับเป็นสิบแปดนิ้วสองดอก
ใช่ครับ ใช่เป็นดอกคู่ครับ
เป็นดอกคู่นะครับ
มีสี่ใบ
สี่ใบนะครับ ด้านหน้านี่เป็น เอ็น พี อี เอ่ออันนี้เป็น Nexo
อันนี้ก็ sub นะ
อ๋อนี่ sub เหรอ
ครับผม
ของ เอ็น พี อี ด้วยนะครับ อันนี้ใบยังไง
อันนี้ ใบละหกพันห้า
หกพันห้านะครับ
ครับผม
แล้วนั่นนะตัวใหญ่
ตัวใหญ่เดี๋ยวผม เดี๋ยวยังไม่คิดราคาป๋าของเพิ่งมาเดี๋ยวคำนวณราคานิดนึง
นี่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 ดูดูดูท่านผู้ชมนี่ไฟแบบตัวเล็กตัวน้อยนี่
อันไหนพอบอกได้ก็บอกก็ได้ครับแต่มันตัวมัน
ครับผม เออ
ชิ้นใหญ่ครับมันหลายชิ้น
นี่ อย่างพวกโอ้โหนี่นี่ดูขุมพลังเขา
แบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการเปิด PowerPoint เนี่ยจอใหญ่ๆแอนิเมชันเยอะๆหรือว่า Excel หนึ่งล้านแถวคุณจะได้เห็นบนแท็บเล็ต
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าด้วยมาเดินมาด้านหน้า
ด้วยและอยากบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวแทนของเรียกว่าแท็บเล็ตในเรื่องของ performance เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น เอออ๋อมีทั้งหมดสี่ใบใช่ไหม
ใช่ครับยี่ห้อ
ได้อย่างดีเยี่ยม
เป็น
นี้มี
ไม่
สี่ใบ
สี่ใบ
ว่าคุณจะมาทำงานหรือว่ามาใช้งานก็ตาม
นะครับนี่
แล้วก็ยังสามารถใช้งานแอปต่างๆได้ครบถ้วนผ่านทางแอป Gallery อีกด้วยเป็นไงวันนี้มารู้จักตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลย
นี่นะครับก็เป็นสินค้าจากห้องอาหารนะครับงานประมูลจาก
อันนี้เป็นชุดแฝน
ชุดแฝง
ไรฮอเล่
แล้วเรามาเริ่มกันนะคะที่เรื่องของ พี ซี Level
นี่ชุดไรฮอเล่
เดี๋ยวดูด้านข้างนะอะไรฮะเล่
ดับเบิลยู พี เอส Office นะคะหรือว่าดับเบิลยู พี เอส Blue ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ตัวนี้เนี่ย Exclusive นะคะเฉพาะเนี่ย
นี่นะครับ
device ที่เป็น Huawei MatePad ซึ่ง
แปดใบครับอ่ะ
ทั้งหมดแปดใบแล้วก็ตู้นั้นสี่ใบนะครับตู้ตู้เอ่อ
ใช่ครับ
sub bass นะครับ sub bass ที่ว่าสิบ
อันนี้จะเป็นชุดแฝนหน้าเวที
แอนิเมชัน
ข้างเวทีครับ
อืม
มาก
ซ้ายขวา
จะได้เห็นนะคะ
อันนี้หนึ่งสองแปดใบนะครับแปดใบ
ใช่ครับ
มาดูว่าใช้เวลาในการเปิดเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยว
มีไฟ มีไฟหน้าเวทีด้วยนะครับ ไฟสปอตไลท์ไฟ
งั้นเรามาเริ่มกัน
บีมไฟพาต่างๆนะครับ
ค่ะหนึ่ง
เดี๋ยวเข้าด้านในนะครับ
ขนาดเนี่ยเกือบเกือบเก้าร้อยเมกนะคะ
มา นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะครับ ที่เพิ่งจะ
เปิดบน
อ่ามา
เป็นครั้งแรก
อัปเดตใหม่นะ คือมาลงสินค้าใหม่เมื่อเช้านี้เองนะครับ
อื่นๆได้
บางตัวก็ยังฝุ่นเคลอะอยู่เลย ก็คือรื้อจากห้องอาหารมาแล้วมาลงตรงนี้เลยนะครับ ก็สินค้าก็จะเวียนเวียนมาเรื่อยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วผมอัปเดตไปประมาณสัก อ่าคลิปสองคลิปที่แล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ให้ความสนใจมากนะครับ บางคนก็ถามถึงราคานะครับ ยังไงก็ให้ติดต่อคนขายแล้วกันนะครับ คุณโตก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมก็ อธิบายไม่ค่อยถูกนะ บางทีก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนี่ย power มามาเดินมาเดินชมอีกนิดนึงดิ เอาถือ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ตัวนี้ไปเยอะแล้วป๋าเหลือคู่สุดท้ายแล้ว
อ๋อเนี่ย
ครับมาสิบกว่าคู่
โหมาสิบกว่าคู่เหลือคู่เนี้ย
คู่สุดท้ายแล้วครับ
เออตอนนั้นเราปล่อยคู่เท่าไหร่นะตอนนั้นลืมลืม
ตัวนั้นเจ็ดพันห้าถ้ามันก็ลดได้ครับ
อ๋อลดได้
ตัวนี้คู่สุดท้ายเอาห้าพันพอ
เออคู่สุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย
เอาห้าพันพอเลยเนี่ย ใครอยากได้ก็เอามาเลย
รีบมาเลยนะ
สุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว
<laughs>
สิบกว่าคู่แล้ว
สิบกว่าคู่
เนี่ยเพิ่งไปเอามาเนี่ย
อ๋อ
ร้านอาหารเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
ใช่มีทุกอย่างนะไม่ใช่เฉพาะเครื่องเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน จะดู อ๋อ
มีอันนี้ตุ๊กตา ตุ๊กตาตกแต่งร้านอาหาร
อ๋อคือพูดง่ายๆสินค้าเราจากร้านอาหารโดยตรงนะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยร้านอาหารนะ
มีมีของโชว์ของอะไร
ของโชว์ในร้านคือเอาทุกอย่างเอาหมดเลย
ใช่ครับเราเหมามาประมูลมา
รื้อหมดเลยนะของเก่าที่อยู่ในร้านอาหารเนี่ยต่างๆเลย
เพิ่งจะมาลงกันนี่แหละนี่ลงเครื่องเสียงก่อนไง
ครับผม อ๋อนี่ อันนี้เครื่องเสียงนะครับไฟพีมไฟบีม นะครับแล้วก็จะเป็น ตัวนี้ยามาฮ่านะครับ คราวที่แล้วผมก็มาถ่ายคลิปไปแล้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพวก ตัวนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นเครื่องอะไร
ผมไม่รู้เหมือนกันนะป่ะมันมันใช้งานยังไงผมยังไม่รู้เลยบางทีเราก็ไม่ไม่รู้มันมันลึกเกินไป
บางทีเราก็ไม่รู้ <laughs> ท่านใดที่ถนัดเรื่อง อันนี้อันนี้อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นชุด เกี่ยวกับพวกไฟอ่ะ
อืมน่าจะเป็นตัวควบคุมไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟต่างๆนะครับ นี่ก็มาใหม่ๆเลยนะ <laughs> ตัวโชว์ <laughs> เรียกว่ามีทุกอย่างแล้วกันนะครับ มาเดินดูด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินดู อันนี้อันนี้คืออะไรตัวคุณโต
ตัวไหนครับ
เป็นตัวเสียบไมค์ลอยเหรอ
ตัวนี้มันใช้ทำอะไรมัน น่าจะเป็นไมค์นักร้องนะ
อืม เป็นตัว
อันนี้น่าจะเป็นไมค์กลอง เพราะมันมากับชุดชุดกลองเนี่ยพวกนี้
อ๋อมากับชุดกรองนะครับ ชุดกรองชุด ชุดกรองนี่ก็มาทั้งชุดเลยนะครับ คือโละจากห้องอาหารมาเลยนะครับ
นี่มีไมค์แต่ว่าแต่ไม่
อ๋อมันมีไมค์ตัวนี้ด้วยนี่ มีไมค์สำหรับ
จะเป็นไมค์กลอง
เดี๋ยวนะ ผมเดินดูแล้วกันนะไป พาท่านผู้ชมดูนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้าน อ่าจำหน่ายสินค้าที่ เขาโละออกจากห้องอาหารนะครับ งานประมูลจากร้านคาราโอเกะต่างๆนะครับ อันนี้เป็น อ่ามิกเซอร์ของ My เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้กำลังเปิดอยู่เลยนะ จากตัวนี้นะครับ จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับ My เอ็น พี อี ก็เป็นบริษัทร่วมของบริษัทณัฐพงษ์ Sound and Service นะครับ ก็คือณัฐพงษ์เป็นคนนำเข้ามานะครับ เอ็น พี อี นะครับ ก็เป็น อ่า My เอ็น พี อี นะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ บางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ซะลึกขนาดนั้นนะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับท่านผู้ชมอยากได้ อ่าตัวควบคุมเวทีนะครับ power amp สำเร็จรูปต่างๆ ตู้ลำโพงนะครับ เครื่องขยายเครื่องปรุงนะครับ ผมรับรองสินค้าดีแน่นอนนะ สินค้าใหม่ สินค้าแบบ ห้องอาหารเขาคัดเกรดมาแล้วกันนะครับนะ เนี่ยของ Hot Rock นะครับ ก็มี ของ เอ็น พี อี นะครับ บางตัวก็อาจจะไม่ได้บอกราคานะครับท่านผู้ชมก็ให้มาสอบถามได้นะครับ คือบางตัวมัน มันเป็นราคาบอกผ่านทาง อ่าเหมือนกับเราขายกันเองแหละครับท่านผู้ชมนะ ถ้าอยากได้จริงๆก็ติดต่อมานะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ นี่ลำโพงด้านด้านหลังนี่มันสูตรอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณสำหรับคำคอมเมนต์และคำติชมนะครับ ผมก็น้อมรับแล้วก็จะมาปรับปรุงนะครับ อันนี้มันเป็นของอะไรอ่ะ นี่แหละครับ แบรนด์นี้เลยนะ ผมอาจจะไม่รู้จักนะ <coughs> บางคนก็บอกว่าทำคลิปเครื่องเสียงยังไงไม่รู้จัก <coughs> บางอย่างก็ไม่ได้รู้นะครับ <coughs> อันนี้ก็ ลำโพง น่าจะสิบห้านิ้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับคุณโต โตมานี่หน่อยสิ โตครับ ตรงนี้มันมันเป็นลำโพงประเภทไหนนี่
ตัวไหนครับป๋า
นี่นี่นี่ คราวนั้นเรามาถ่ายหรือยังเนี่ย ถ่าย
ไอ้นี้เป็น sub sub bass สิบแปดนิ้ว
sub bass โอ้สิบแปดเหรอ
ใช่ครับสิบแปดนิ้วสี่ใบ
สี่ใบ
ใช่ครับ
อันนี้ประเมินราคาไว้ได้ยังประมาณ
ยังเลยครับตัวเนี้ย
ยัง
ไอ้นี่เป็นกลางแหลม
ไหนไหนนี่เหรอ
ใช่ครับคู่นี้
อ๋อนี่เหรอ
ครับผม
อันนี้กลางแหลมนะครับ
นี่เป็น mix
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นมิกนะครับตัวนี้ สวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเก็บภาพนิดนึง นะครับอันนี้ก็มิกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหมือนดิจิตอลป่ะ
อันนี้ก็ mix ใช่ดิจิตอลครับ
เหมือน
นี่ก็ดิจิตอล
นี่นะครับท่านผู้ชม
อันนี้เพิ่งมาเนี่ยแหละพร้อมชุดลำโพงเนี่ยตัวนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันควบคุมหน้าเวทีได้หมดเลยนะครับ เก็บภาพแล้วนี่ก็เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นไฟครับคุมไฟเวที
อ๋ออันนี้เป็นคุมไฟ
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยป่ะ ฝุ่นมามาแบบเพียวๆเลย
<laughs> ยังฝุ่น ยังฝุ่นเนาะตอนนี้มีที่
อันนั้นมันเป็นอะไรมันไม่รู้
น่าจะเป็นไฟส่องเวลาเราปรับนี่แหละประมาณนี้แหละ
ใช่ครับปรับน่าจะประมาณนั้น
เออนะเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชมถ้าประเภทงานเวทีนะครับงานเวทีงาน คอนเสิร์ตก็ต้องมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทีละช็อตก่อน เดี๋ยวไปลงกระหน่ำเลยนี่นะครับ อันนี้ โอ้โห ของอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรมานะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องพูดกันมากมายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของ Hot Rock นะครับ สิบห้านิ้วหรือสิบแปดนี่
ห้านิ้ว
สิบห้านิ้วนะครับ
เนี่ยชุดไฟพาพวก
โอ้นี่นี่ไฟไฟมาเยอะเลย นี่ อันนี้มันก็ไฟหน้าเวทีเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับไฟนั่นแหละ
น่าจะเป็นไฟหมุนนะ เนี่ยเนี่ยมันเหมือนเป็นระบบควบคุมไฟหมุนนะครับ มีที่ปล่อยควันด้วยนะ <laughs> นี่ไฟ ไฟพานะครับ ตกดวงเท่าไหร่ คู่เท่าไหร่
เจ็ดร้อยครับ
ตัวละเจ็ดร้อยนะครับ ไฟพาตัวละเจ็ดร้อยนะครับ powermix นะครับ ขาตั้งต่างๆ
เป็นของที่รื้อมันมาเนี่ยครับ
นี่นี่ ในกล่องนี้ก็ยังไม่เอาออกมาก็เยอะนะเดี๋ยวยกมาสักตัวดิยกยกมาดูสักตัวดิตัวนี้
ยังไม่ได้มา
ไฟเนี่ย โอ้โหหนักเหมือนกันนะ
ไฟ
ไหนดูข้างหน้าดิ โอ้นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
มันจะแขวนอย่างเงี้ยแขวนหน้าเวที
อ๋อแขวนแล้วมันก็จะหมุนนะ
ใช่ครับหมุน
ก็จะหมุนแบบเป็นไฟตามเทคตามบาร์นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ไฟไฟอันนี้ไฟพา
อันนี้ไฟพา นี่โอ้เยอะเลยนะ
ยังไม่ได้เอาออกจากรังเลยครับ
ไม่ใช่น้อยๆโอ้มันเยอะนะมันไม่ใช่มีแค่นี้นะท่านผู้ชมเอ้ย อย่าคิดว่าเห็นอยู่แค่นี้นะโอ้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยครับ นู่นอยู่ในกล่องมันก็ยังไม่แกะใช่ไหม
อยู่ในกล่องมาดูได้ครับอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น
ฮะ
แอล อี ดี ครับ
อ๋อเป็นหลอดไฟ L เป็นหลอด แอล อี ดี
ใช่ครับเป็นเป็นจอ แอล อีดี
อ๋อเป็นจอ แอล อี ดี นะ
ใช่ครับมาดูมาดู
โอ้ ยังไม่ได้รื้อมาเป็นบางส่วนนะครับนี่ อยู่ในกล่องนี้ก็เพิ่งจะมาใหม่นะครับ ฮะ มันเป็นอะไร เป็นไฟ แอล อี ดี เหรอ
แอล อี ดี ก็
อ๋อเป็นไฟหลังเวทีอะมั้ง
ต่อใช่ครับเป็นฉากเป็นต่อ
อ๋อมันจะต้องต่อกันแบบนี้
นี่ครับต่อได้
เป็นชุด ไฟจอ แอล อี ดี นะครับ อ่าเว
มีมีครบชุดเลยครับ
คือเอาไปแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะ
ผมใช้งานนี่ผมก็รื้อมาจากร้านอาหารนี่แหละ
อ๋อนี่
ครับนี่แหละ
มันจะต่อต่อกันแบบนี้
ต่อเป็นเป็นแผงเป็นฉากด้านหลังอ่ะเป็นจอ
โอ้
แอล อี ดี จอ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จอใหญ่ ตัวนี้มีเยอะครับประมาณสี่ร้อยห้าร้อยแผ่น
มีประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย แผ่นนะครับท่านผู้ชมเป็น
ดูดู
แผ่นของจอ แอล อี ดี นะครับนี่
เป็นร้อยกว่าแล้ว
นี่นะครับ ก็เป็นจอ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านหลังนะครับจอหลังฉากนะครับสำหรับ งานเวทีงานคอนเสิร์ต
พวกนี้ใช่หมดครับ
เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่เป็นหม้อแปลงมัน
อืม
มีครบเซ็ต
ก็คือครบเซตเลยนะครับยังไงสนใจก็มาต่อรองราคานะครับ มีทั้งหมดประมาณกี่แผ่นนะโด
ประมาณน่าจะห้าร้อยแผ่น
ห้าร้อยแผ่นนะครับหน้าร้อยแผ่น
พวกผมรื้อมาเยอะ
อืม นี่อย่างพวกไฟพาไฟบีมต่างๆนะครับ ในกล่องอีกเยอะแยะเลยนะ
อันนี้ตู้ไฟตู้ควบคุมไฟเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ใช่ที่มันในเวทีมันต้องมี
อ๋อตู้ตู้สำหรับเขาเรียกว่าตู้
ตู้โหลดตู้โหลดอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้
ตู้โหลดตู้โหลดไฟหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่นะครับสำหรับงานเวทีใหญ่ๆที่ต้องการใช้ไฟเยอะนะครับ
โหลด เนี่ยไฟไม่ตกเลยนะบ่า
นี่
มีตัวนี้ไฟไม่ตกเลย
น่าจะเป็นตัวควบคุมไฟหรือว่าตัวแปลงสัญญาณไฟต่างๆนะ
เนี่ยดูหน้าหน้าได้
เออเนี่ย power นะ
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขขึ้น
อย่างนี้ตั้งราคายัง
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
หม้อหม้อหมื่นเจ็ดนะครับ
ใช่ครับซื้อใหม่หลายหมื่น
เออเขาเรียกว่า
แต่สภาพสภาพยังใหม่อยู่
สภาพยังกิ๊กอยู่เลยนะเนี่ยนะครับ นี่มีเบรกเกอร์ด้านหลัง
เบเกอร์มีสายอะดูสาย ดูสาย
โอ้สายพร้อมนะ
มีพัดลม
มีพัดลมสองตัวด้านหลังนะครับ เขาเรียกว่าตู้อะไรตู้เหมือนกับตู้แบบถ้ามีตัวนี้ก็คือไฟไม่ตกไม่เกินนะ
ใช่ใช่ครับต้องต่อใส่ตู้ใหญ่แล้วผ่านมานี้เราเข้าเครื่องเสียง
อืม ของ เจ บี แอล นะครับก็มีคนถามหาเยอะอยู่นะ เจ บี แอล เนี่ย
ใช่ตัวนี้ไปคู่หนึ่งแล้ว
อ๋อ นะครับตู้ เจ บี แอล แล้วก็ตู้ อ่าเครื่องเสียง มีเครื่องดนตรีด้วยนะครับก็คือเป็นพวก คีย์บอร์ดต่างๆนะครับ มาคราวที่แล้วไม่มีนะคราวนี้มีนะ
เพิ่งมาพร้อมเซตนี่แหละ
อ๋อเนี่ย
เพิ่งมาลงวันนี้เลย
ครับผมอันนี้ก็คือ การันตีได้ว่ามาจากห้องอาหารนะครับ มาจากห้องอาหารร้านอาหารนะครับร้านคาราโอเกะที่เขา เอ่อเลิกกิจการไปนะครับ นี่ก็จะเป็นของ เจ บี แอล นะครับ ตู้สูงแบบใหญ่มากอะ ผมยังถ่ายไม่หมดเลยนะครับเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ก็จำเป็นต้องมาอัปเดตบ่อยๆนะครับเพราะว่าของมันมาบ่อยๆนะ อันนี้เป็นของ เอ เจ นะครับ อันนี้เป็นแฝนแนวไหนอะ
ตู้คาราโอเกะครับ
อ๋อตู้คาราโอเกะของ เอ เจ นะครับตัวนี้
นี่ไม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 ่จ่อเนี่ยครบเซตเลย
อ๋อนี่เหรอ เขาเรียกไม่อะไร
ไม่จ่อกอง
อ๋อไม่ไม่สำหรับติดกองนะครับติดติดกองเออผมก็เพิ่งจะรู้เนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นไม้ เอ่อไม้มันใช้ทั่วไปนะครับไม้สำหรับ กลองตัวนั้นนะครับก็ต้องมีไม้สำหรับใช้
กองตัวนี้ป่ะ
เอ่อต้องต้องมีไม้สำหรับ
เรียกกองตัวนี้
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมออกไปดูนะครับ พาท่านผู้ชมดูก่อนนะครับมีทั้งกลองชุดนะครับ เครื่องเสียงชุดควบคุมไฟไฟพาไฟบีมต่างๆนะครับสายไฟ สายสัญญาณต่างๆมีครบนะครับที่นี่ ก็คือเหมือนงานเหมาแล้วรื้อจากเวทีมานะครับนี่ นะ ด้านหน้าเนี่ยกล่องแหลกก็ยังมีนะครับ สายไฟต่างๆ ไฟ ไฟบีมไฟเวทีนะครับงานคอนเสิร์ต สำหรับท่านใดที่อยากได้ เครื่องเสียงแนวที่เป็นเป็น สินค้าที่เขาโละจากห้องอาหารแบบนี้นะ ก็ให้มาติดต่อคุณโตได้นะครับ ผมอาจจะพูดกลับไปกลับมานะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ใจความเท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วย ก็อยากให้ดูว่าร้านเขาคือมาใหม่จริงๆนะ คือแบบรื้อกันมาสดๆร้อนๆขี้ฝุ่นยังเต็มอยู่เลยเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะเก่านะ มันโอเคอยู่นะผมว่านะเนี่ย ประเภทไฟเวทีนี่ผมว่าเยอะเลย สวัสดีครับ ก็สนใจก็ติดต่อคุณโตนะครับคุณเสกสรรนะครับศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า แปด สอง สี่ เก้า ห้านะครับ ของ อ่าแอมกีตาร์ก็มีนะครับ อยู่ในกล่องก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปดูในกล่องที่ว่าอยู่ในกล่องนั้นมันคือ มันคือเอ่อจอของ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับอันนี้ตัวเป็น อ่า หม้อแปลง หรือ switching นี่ โอ้มีมันมี switching เยอะเลยนะอยู่ในนี้ นี่ แล้วก็มี จอ ต่อจอ แอล อี ดี นะครับด้านหลังนะครับ ประมาณ สี่ห้าร้อยชิ้นนะ คุณโตบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่อย่างพวกเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็น อ๋ออันนี้มันไฟอะไรวะ เนี่ยดูสิ ไฟที่เขาส่องอยู่ด้านหน้าเวทีหรือเปล่านะครับ นะ คนที่เขาทำคอนเสิร์ตทำเวทีเขาต้องรู้จักอะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนที่อยู่ในร้านของคุณโตนะครับ โอ้โห ร้อนเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ ด้านนอกนะครับ ที่ยังไม่แกะก็อีกเยอะนะครับนะ อันนี้ก็คือส่วนที่แกะออกมาใหม่นะครับ งานเหมางานประมูลจากห้องอาหารนะครับ ขายเครื่องเสียงเครื่องดนตรีลำโพงมือสองนะครับ งาน เลิกกิจการนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนะครับ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ